ไรเดอร์เอาเท้าจ่อไก่ทอดหอบพวงมาลัยขอขมาเจ้าของร้านแล้ว จากกรณีที่หนุ่มไรเดอร์เอาเท้าพาดแฮนด์รถจักรยานยนต์ขณะรอรับอาหาร เท้าใกล้จนเกือบจะโดนอาหารจนกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลว่าไม่สำรวมเลยทำแบบนี้ใครจะกล้ากินกันละเนี่ย
และก็ที่ปลายเท้านะครับอยู่ห่างจากถาดอาหารเนี่ยไม่เกินหนึ่งศอกว่าอย่างนั้นเออก็ทำให้ป้านะฮะเจ้าของร้านอาหารเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไปเตือนเหมือนกันแต่ทำให้ไรเดอร์ก็ไม่พอใจ
ด้านเจสีคุณป้าเจ้าของร้านก็บอกว่าตอนนั้นเตือนแล้วแต่ไรเดอร์ไม่สนใจฟัง ขายของมาเป็นสิบปีไม่เคยเจอใครทำพฤติกรรมแบบนี้เลย
แม่ก็บอกว่าน้องๆขาแต่เขาก็เอาลงอยู่แป๊บนึงเขาก็ขึ้นมาใหม่อีกตอนนั้นหน้าร้านก็คนเยอะเราก็ไม่อยากจะมีปัญหาขายของมาอยู่เป็นสิบปีแล้วเนี่ยไม่เคยเจอไรเดอร์เป็นแบบนี้เลย
ซึ่งไรเดอร์คนดังกล่าวก็อ้างว่าที่ยกขาพาดแฮนด์เพราะเมื่อยรอออเดอร์นานกว่าหนึ่งชั่วโมงทั้งที่ตนเองมาเป็นคนแรกแต่ร้านก็ดันจัดออเดอร์ให้คนอื่นก่อน ส่วนรูปที่ถูกปล่อยออกมาก็เป็นเพียงมุมกล้องจริงๆเขายกเท้าไปอีกฝั่งไม่ได้ยกไปทางอาหารเหมือนที่เห็นกัน
ผมมาคนแรกแล้ว Shopee คนอื่นมาทีหลังเขาได้ก่อนผม
รอนานนี่ประมาณกี่นาทีพี่
เกือบชั่วโมงครับ
แล้วยกเท้ามาพี่รู้ไหมว่ามันใกล้อาหารมากเลยนะ
ก็มันมุมกล้องไม่เหรอพี่
ล่าสุดกลุ่มไรเดอร์เขาก็ไม่ยอมกันจ้า ทำแบบนี้มันทำให้ภาพรวมของไรเดอร์ดูเสียหาย จึงมีการตามตัวไรเดอร์คนดังกล่าวมาขอขมาป้าสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าวันก่อนยกเท้าวันนี้ยกมือประนมแนบอกไหว้สวยตามสเต็ป
ทำอีกนะบอกว่ารอนานถึงชั่วโมงถึงไหม ไม่ถึง แล้วทำไมถึงบอกเป็นชั่วโมง
ป้าสีแกก็ใจดีให้อภัยพร้อมสอนบทเรียนในชีวิตไปหนึ่งกลุ่มบอกอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก ร้านป้าไม่ได้ให้รออาหารนานเป็นชั่วโมง ตอนลูกค้าสั่งอาหารในแอปก็มีเวลาบอกเรียบร้อยแล้ว การให้สัมภาษณ์ของไรเดอร์สร้างความเสียหายให้กับร้านป้า แต่ป้าสีก็ยังให้โอกาสหวังว่าพี่แกคงจะสำนึกจริงๆ เพราะครั้งหน้าอาจจะไม่ได้โชคดีเจอคนใจดีแบบป้าก็เป็นได้
บอกให้พูดความจริงมาถึงชั่วโมงไหม ไม่ถึง และที่ว่ายื่นขามาเป็นมุมกว้างมุมกว้างหรืออะไร ไม่ได้บังคับพูดนะพูดตามจริงจงใจเจตนาเลยใช่ไหม อย่าทำอีกนะ
แม้จะเคลียร์กันจบแล้วแต่ชาวเน็ตก็อดคอมเมนต์ไม่ได้เลยจริงๆ เพราะสภาพพี่ไรเดอร์คนนี้ดูยุกยิกตลอดเวลา นิ่งไม่ได้เลย ดูทรงจะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่ ก่อนจะส่งพวงมาลัยไปให้ป้าก็เด็ดดอกไม้ซะฉ่ำเลย ต้องลุ้นอยู่นานว่าพวงมาลัยจะเละก่อนไหม บางก็ลุ้นว่าพี่แกจะแกะส้มกินไปด้วยหรือเปล่า หรือบางคนก็ถึงกับหลุดโฟกัสไปที่ความสวยของคนที่อยู่ในร้านทำเอาละสายตาไม่ได้เลย ขนาดที่หลายคนก็พากันแซวความทาแป้งหน้าขาวของคุณป้าสีพร้อมบอกว่าชุบแป้งทอดแทนไก่ได้แล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเดียวทำให้คนหมู่มากต้องเสียชื่อเสียงไปด้วย แต่ใดๆพี่ไรเดอร์ที่นิสัยดีน่ารักก็ยังมีเยอะค่ะ